ที่บ้านเกิดของข้าพเจ้าที่เป็นเจ้าของเรื่อง มีบ้านเรือนอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านล้วนแต่อพยพมาจากต่างถิ่นทั้งสิ้น เพราะสมัยก่อนพื้นที่นั้นยังเป็นผืนป่าใหญ่และมีสัตว์ป่าน้อยใหญ่อาศัยอยู่อย่างมากมายหลายชนิดด้วยกัน ไม่เว้นแม้แต่สัตว์ป่าดุร้ายอย่างเสือลายพาดกรไปจนถึงสัตว์ใหญ่อย่างช้างก็ยังหลงเหลืออยู่ให้เห็นตาของข้าพเจ้าอพยพมาจากอุทัยธานีและไล่เลี่ยกันกับอีกหลายๆครอบครัวที่อพยพมาจากแถวๆนครสวรรค์แต่แม้ว่าจะอยู่กันคนละจังหวัดแต่ส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นญาติห่างๆกันทั้งสิ้นที่มีบ้างก็คนที่มาจากแถวๆจังหวัดพิจิตรที่เป็นเขตติดต่อกันในหมู่บ้านนั้นซึ่งในจำนวนนั้นก็มีครอบครัวของลุงก้อนรวมอยู่ด้วยที่อพยพกันมาจากพิจิตรไม่กี่ครอบครัวพ่อของลุงก้อนจะมาจับจองตัดถางที่ดินอยู่ใกล้ๆกับที่ของตาของข้าพเจ้าทั้งสองก็เลยจะมักคุ้นเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุด ช่วงนั้นรุ่นแม่รุ่นลุงก้อนอายุก็ไม่ได้ห่างกันมากนักแต่ก็ยังอยู่ในช่วงวัยเด็ก ชาวบ้านหลากหลายถิ่นที่เป็นญาติและไม่ได้เป็นญาติกันพอมาถึงรุ่นหลานก็ไม่ค่อยจะนับญาติกันมากนักเพราะเป็นเครือญาติกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายโน่นแล้วก็เลยมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกเป็นธรรมดาไม่ว่าสมัยไหนและแยกย้ายไปตั้งครอบครัวรกรากเป็นหมู่บ้านใหม่ขึ้นมาอีกหลายหมู่บ้านแต่ว่ารุ่นปู่ย่าตายายก็ยังคงรักใคร่สนิทสนมสามัคคีกันอยู่เหมือนเดิมสมัยนั้นสัตว์ป่าอันตรายมีอยู่ทั่วทุกสารทิศไม่เว้นแม้แต่โจรผู้ร้ายก็ชุกชุมตามเส้นทางที่ใช้สัญจรกันไปมาแต่ว่าพวกมันไม่กล้าเข้ามาใกล้หมู่บ้านที่เริ่มมีบ้านเรือนของชาวบ้านมากขึ้นเพราะว่าคนสมัยก่อนนั้นก็ใช่ว่าจะธรรมดาล้วนแต่เก่งกล้ามีประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมานับไม่ถ้วนแล้วอาวุธด้วยก็มีใช้ครบทุกครัวเรือนแถมยังชำนาญการใช้เป็นอย่างดียังไม่รวมชาวบ้านที่อพยพมาจากฝั่งพิจิตรที่ล้วนแต่มีวิชาอาคมและเก่งกล้าสมเป็นลูกหลานของชาละวันเก่งทั้งวิชาอาคมและอาวุธปืนผาหน้าไม้ต่างๆ ที่ปกติก็มักจะใช้ฝีมือในการล่าสัตว์เพื่อเลี้ยงชีพกันอยู่แล้ว ส่วนเวลาที่จะออกไปไล่ไปนานั้นก็จะห่วงแต่ลูกหลานและผู้หญิงคนเฒ่าคนแก่เท่านั้นที่กลัวว่าจะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าแต่โดยความระมัดระวังและรู้จักการเอาตัวรอดด้วยสัญชาตญาณก็เลยไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายๆใดๆเกิดขึ้นแม้แต่ครั้งเดียว ผ่านไปรวมสิบกว่าปีสัตว์ป่าก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปมากจากการล่าของชาวบ้าน อันตรายก็เริ่มลดน้อยลงไปด้วยเด็กรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดหมู่บ้านขยับขยายออกไปมากมายหลายครัวเรือนตามที่คนรุ่นหลังๆแยกไปมีครอบครัวก็ขยับขยายเรือนชานออกไป ในหมู่บ้านละแวกนั้นก็เริ่มมีวัดวาอารามตามมาด้วยงานบุญงานประจำปีเมื่อมีงานรื่นเริงก็ต้องมีชาวบ้านจากหมู่บ้านอื่นมาเที่ยวเตะสนุกสนานเป็นเรื่องธรรมดา หนุ่มสาววัยรุ่นนอกจากจะมีโอกาสได้เจอเจอพูดคุยเกี่ยวพลานสีกันตามประสาแล้วยังไม่เคยมีเรื่องมีราวชกต่อยกันถึงกับบาดเจ็บให้เห็นจนหลายปีผ่านไปพ่อของข้าพเจ้าอยู่กันคนละหมู่บ้านกับแม่ก็ได้แวะเวียนมาที่เรือนของตาบ่อยๆเพราะได้รู้จักกับแม่เมื่อช่วงงานวัดเมื่อปีก่อนจนรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี แม้แต่ลุงก้อนที่มีที่ดินติดกันกับตาและเติบโตเล่นกันมากับแม่ตั้งแต่เด็กก็ยังกลายเป็นเพื่อนสนิทเกลอสนิทกันกับพ่อของข้าพเจ้าด้วยจนทั้งพ่อและแม่ได้อยู่กินและอาศัยอยู่ที่เรือนของตาช่วยทำไร่ทำนาไปตามประสาจนครอบครัวของข้าพเจ้ามีพี่น้องถึงสี่คนลุงก้อนก็ยังไม่ยอมมีครอบครัวเหมือนคนอื่นๆ จนอายุล่วงเลยเข้าสามสิบปลายๆพ่อกับแม่ของแกก็ได้เสียไปด้วยกันทั้งสองคนเหลือแต่กับน้องสาวอีกสองคนที่ต่างก็มีครอบครัวไปหมดแล้วปล่อยให้แกคอยช่วยดูแลหลานเลี้ยงหลานในช่วงทำไร่ทำนา เวลามีงานวัดงานบุญแกก็มักจะไปเที่ยวเตะกินเหล้าเมาไม้เหมือนสมัยหนุ่มกลายเป็นคนติดเหล้าไปในที่สุดจนพ่อของข้าพเจ้าต้องหามปีกเอากลับมาที่เรือนทุกครั้ง แม้ว่าพ่อจะมีครอบครัวไปแล้วแต่ก็ไม่เคยทิ้งเพื่อน ช่วงที่พากันเที่ยวเตะเมาไม้ในช่วงวัยหนุ่มก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวหรือว่าชกต่อยกับใครทั้งสิ้น เพราะสมัยรุ่นพ่อรุ่นลุงก้อนชาวบ้านยังวุ่นวายอยู่กับเรื่องทำมาหากินกันเป็นส่วนมาก เรื่องเที่ยวเตะเมาไม้เป็นแค่ช่วงเวลาพักผ่อนหย่อนคลายเท่านั้นแถมก่อนที่จะมารู้จักสนิทสนมกันกับพ่อของข้าพเจ้าลุงก้อนก็มักจะชอบตามพ่อของแกเข้าป่าล่าสัตว์อยู่บ่อยๆหลังจากที่ว่างเว้นจากการงานในไร่นาก็เลยมีความชำนาญในการใช้อาวุธเป็นอย่างดีแถมยังมีวิชาอาคมที่ถ่ายทอดมาจากพ่อของแก เพื่อใช้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆจากสัตว์ป่าและอาถรรพ์ที่มีอยู่ต่างๆนานาในป่าด้วยพอสัตว์ป่าเริ่มลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลาตามที่บ้านเรือนของชาวบ้านก็ขยายออกไปมากขึ้น ถึงได้เลิกลาการเข้าป่าล่าสัตว์ไปในที่สุด และชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวแกก็ดีขึ้นตามลำดับด้วยแกก็เลยกลายเป็นขี้เหล้าเมายาแต่ก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครทั้งสิ้นและครอบครัวก็ไม่ได้ขัดสนอะไรที่ทางทำกินที่ได้รับแบ่งสรรปันส่วนมาจากพ่อก็ปล่อยให้น้องๆทำกินกันไปส่วนตนก็เพียงแค่คอยดูแลหลานๆว่างๆก็แวบไปร้านเหล้าอยู่เสมอไม่เคยขาด พอหมู่บ้านเริ่มขยายออกไปมากขึ้นผู้คนก็มากขึ้นไม่เว้นแม้แต่เด็กรุ่นหลังๆทั้งในหมู่บ้านและหมู่บ้านละแวกเดียวกันมีงานบุญงานวัดเป็นต้องได้มีเรื่องมีราวชกต่อยกันอยู่เป็นประจำไม่เพียงแค่ชกต่อยเท่านั้น เด็กรุ่นหลังๆก็เริ่มใช้อาวุธทั้งคมแฝกและมีดไม้ตะพดเป็นอาวุธและพกติดตัวไว้ตลอดเวลาไม่ต่างกันกับช่วงสมัยที่มีสงครามในอดีตเล่นกันถึงบาดเจ็บล้มตายไปกันหลายรายแบ่งถิ่นแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอย่างชัดเจนเพราะกฎหมายบ้านเมืองยังเข้าไปไม่ถึงนักเลงรุ่นลูกรุ่นหลานของลุงก้อนก็ยังนิยมพกพาหรือหาของดีไว้ป้องกันตัวกันอยู่บ้างนอกจากอาวุธก็คือเครื่องรางของขลังที่พอจะหาได้เพื่อป้องกันตัวส่วนใหญ่จะเป็นพวกตะกรุดหรือไม่ก็เป็นยันอักขระที่นิยมกันมากในสมัยนั้นทั้งเข้มขลังบ้างไม่เข้มขลังบ้างก็ไม่มีทางที่จะพิสูจน์ได้ซึ่งต่างจากลุงก้อนที่แกนั้นมีวิชาอาคมติดตัวมาแล้วแม้ว่าจะเป็นขี้เหล้าเมายาและมักจะถูกนักเลงรุ่นลูกรุ่นหลานคอยกลั่นแกล้งรังแกอยู่บ่อยๆแต่แกก็ไม่เคยถือสาเพราะไม่เคยได้รับบาดเจ็บอะไรจากการกระทำเหล่านั้นแม้แต่ครั้งเดียวจนหลานๆของแกเริ่มโตเป็นวัยรุ่นไล่ๆเลี่ยกันกับข้าพเจ้า หลานๆก็มีโอกาสได้ออกไปเที่ยวเตะตามประสาแต่ยังอยู่ในสายตาและการดูแลของลุงก้อนแม้ว่าจะโตมากแล้วแต่หลานแกเริ่มจะไม่ค่อยเชื่อฟังด้วยเพราะเหตุที่ว่าเริ่มจะโตแล้วนั่นเองและมักจะมาชวนข้าพเจ้ากับพี่ชายไปด้วยแต่ก็ถูกพ่อแม่ของข้าพเจ้าห้ามอยู่ทุกครั้งช่วงวัยรุ่นข้าพเจ้ากับพี่ชายก็เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนมาไหนมากนัก เด็กหนุ่มรุ่นหลังๆก็มักจะเข้ากลุ่มแบ่งถิ่นแบ่งพวกกันตามรุ่นพี่ ที่เริ่มมีการพกมีดสั้นเป็นอาวุธติดตัวแทนอาวุธอย่างอื่นที่ไม่สะดวก มีเรื่องมีราวกันทีเป็นต้องได้เลือดบาดเจ็บถึงตายกันไปข้างแล้วก็ย้อนกลับมาแก้แค้นแทนเพื่อนกันอีกทีหลังไม่รู้จบจนต้นหน้าหนาวหลังเก็บเกี่ยวข้าวในนาเสร็จเรียบร้อยที่วัดในหมู่บ้านก็มีงานประจำปีเหมือนทุกๆปีผลัดเปลี่ยนกันไปแต่ละหมู่บ้านเมื่อปีก่อนหลานชายของลุงก้อนไปถูกลุมตีมาจากหมู่บ้านอื่นโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บหนักเหมือนกับเพื่อนๆที่ไปด้วยกัน มาปีนี้พวกเด็กต่างถิ่นที่อยู่ต่างบ้านก็บุกมาลุมตีเจ้าถิ่นที่มีน้อยกว่าอีกครั้งจนพากันแตกกระเจิงหนีเข้าไปหลบที่เรือนของตนกันหมด ไม่มีใครอยู่ในงานแม้แต่คนเดียวเพราะว่าคู่อรินั้นมามากกว่าปล่อยให้พวกผู้ใหญ่ในงานจัดการจนเหตุการณ์สงบลงแต่นั่นก็ทำให้ต้องบาดเจ็บกันไปหลายรายรวมแม้แต่หลานชายของลุงก้อนอีกคนที่โดนแทงเข้าที่ท้องแต่ก็ไม่ลึกมากนักเรื่องมาถึงหูของลุงก้อนที่นั่งดื่มกินอยู่ในงานจึงได้รีบตามกลับมาดูหลาน ที่มาเห็นหลานชายอีกคนคอยช่วยดูแลทำแผลให้อยู่ดีที่น้องๆกับน้องเขยส่วนใหญ่จะอยู่ที่นาแม้ว่านาจะเสร็จแล้วก็ยังคอยเฝ้าวัวควายกันอยู่แบบนั้นตลอดปีหลายๆวันถึงจะกลับมาที่เรือนเสียทีหนึ่งไม่งั้นมีหวังถูกน้องสาวตวาดลั่นบ้านเป็นแน่เพราะลุงก้อนแกจะเกรงใจน้องสาวทั้งสองคนมากแถมยังฝากฝังให้ดูแลหลานๆให้ด้วยเมื่อเห็นหลานชายถูกแทงบาดเจ็บแกจึงได้ใช้สมุนไพรที่อยู่รอบๆเรือนเอามาตำแล้วก็เป่าพ่นเข้าไปด้วยอาคมและโปะปิดไว้ที่บาดแผล ไม่ถึงนาทีด้วยอาคมแม้จะขี้เหล้าไปบ้างแต่ก็ยังมีความเข้มขลังอยู่จนแผลนั้นเริ่มหายปวดจึงได้ปล่อยให้หลานชายดูแลกันเองนอนพักอยู่ที่เรือนส่วนตนเองก็เดินเป๋กลับไปที่งานตามเดิมเดินหาไปจนทั่วจนไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นที่เดินกลางไปทั่วกว่าสิบคน ที่เป็นคนก่อเรื่องลุงก้อนก็เดินปรี่เข้าใส่หมายจะเอาคืนให้กับหลานชายเด็กหนุ่มวัยรุ่นพวกนั้นรู้จักและเคยเห็นขี้เมาอย่างลุงก้อนมาก่อนแล้วและแกมักจะถูกเด็กหนุ่มไม่ว่าจะบ้านเดียวกันหรือว่าต่างถิ่นแกล้งอยู่บ่อยๆก็เลยไม่ค่อยอยากจะสนใจตาขี้เมาที่เดินก็ยังเดินแทบจะไม่ไหวและไม่ตรงทางเอาซะด้วยซ้ำ ทำท่าผลักกันไปมาหวังจะให้เสถลาล้มคว่ำไปเองอย่างสนุกสนาน แต่แม้ว่าลุงก้อนแกจะเมาไม้มากแค่ไหนหรือว่าเดินเซแต่ก็ไม่เคยล้ม โดนผลักเซไปเซมาปากแกก็ยังร้องถามว่าใครเป็นมือมีด จึงได้มีอยู่คนหนึ่งกระชากคอเสื้อชายขี้เมาอย่างลุงก้อนเข้าไป แล้วก็กระซิบเบาๆที่ข้างหู ก่อนจะกระชากเอามีดสั้นออกมาจากเอวแล้วก็กระซวกเข้าไปที่ร่างของลุงก้อนอย่างสุดแรงไม่นับ แต่ทว่ามีดสั้นอันแหลมคมนั่นมันกลับไม่ได้ทะลวงเนื้อหนังของลุงก้อนแม้แต่น้อยแกยังคงยิ้มให้ก่อนที่จะง้างมือตบเข้าไปที่กกหูของเด็กหนุ่มเสียงดังพลัวจนทรุดหวบลงไปกองกับพื้นท่ามกลางความตกตะลึงของพรรคพวกนับสิบแต่ครู่เดียวพวกมันก็กรูกันเข้าสกรรมลุงก้อนไม่รู้ว่าใครเป็นใครทั้งมีดทั้งหมัดเท้าเข่าศอกมั่วกันไปหมดแต่ท่ามกลางชาวบ้านที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยกลับเป็นพวกเด็กหนุ่มพวกนั้นที่ฟุบลงไปกองกับพื้นทีละคนสองคนแทนที่จะเป็นขี้เมาแก่ๆที่แทบจะเดินไม่ไหว เมื่อเห็นกันชัดๆว่าลุงก้อนแกฟาดฝ่ามือเข้าใส่เด็กหนุ่มพวกนั้นจนพวกมันพากันหนีแตกกระเจิงชาวบ้านถึงได้กรูกันเข้าไปช่วยกันจับตัวเด็กหนุ่มพวกนั้นเอาไว้ได้หลายคนที่เหลือก็พากันวิ่งหนีไปได้ในสภาพที่ตกใจเพราะไม่เคยเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นมาก่อน ชายขี้เมาเพียงคนเดียวถูกลุมเข้าไปขนาดนั้นทั้งมีดทั้งมือเท้ายังไม่เป็นอะไรตามร่างกายไม่มีบาดแผลมีแต่เสื้อผ้าที่ขาดวิ่นไม่เป็นชิ้นดีพวกที่ถูกจับชาวบ้านก็เอาไปล่ามเอาไว้ที่ต้นโพใหญ่ในลานวัดเพราะพ่อแม่และผู้ใหญ่บ้านมารับตัวในรุ่งเช้าเพราะก่อเรื่องกันอยู่เป็นประจำ นักเลงมีดสั้นที่กลางไปทั่วในสมัยนั้นไม่ว่าจะอยู่หมู่บ้านไหนหลังจากนั้นก็ไม่เคยมามีเรื่องมีราวที่บ้านเกิดของข้าพเจ้าอีกเลยแถมเรื่องที่ลุงก้อนแกหนังเหนียวและมีวิชาอาคมก็เริ่มเป็นที่รู้จักกันทั่วแต่แกก็ยังคงชอบดื่มเมาไม้ไม่ชอบสุงสิงเสวนากับใครนอกจากพ่อ ที่แกมักจะหางูเห่ามาให้พ่อผัดเผ็ดแก้มเหล้ากันเพียงแค่สองคนอยู่บ่อยๆ เด็กหนุ่มที่เคยก่อเรื่องกับหลานๆแกพอรู้เรื่องทีหลังก็ไม่มีใครกล้ามาเที่ยวที่หมู่บ้านอีกเลยเพราะกลัวว่าจะเจอกับลุงก้อนเข้าอีกจนผ่านไปหลายปีเปลี่ยนรุ่นไปแล้วเรื่องราวการชกต่อยก็เริ่มลดน้อยลงไปด้วยอาวุธไม่ค่อยจะมีให้เห็นพอเริ่มจะมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้ามาแล้วจนลุงก้อนแกตายก็ไม่ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมที่แกมีทั้งหมดให้กับใครแม้แต่หลานของตนเองเหลือเพียงแค่เรื่องเล่าประวัติของแกที่ยังมีรุ่นของข้าพเจ้าจดจำกันมาได้ถึงทุกวันนี้